Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีเมษในช่วงระหว่างวันที่ 1-15 มิถุนายน 2567 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ และนี่ก็คือ Energy นะคะของชาวเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Empress ว้าว Energy สวยมากๆเลยนะคะในช่วงนี้ Six of Swords The High Priestess King of Wands และ The World นะคะ เป็นเรื่องราวนะคะที่ชาวเมษอยู่ใน Energy ของคนที่เป็น The Empress เนี่ยแน่นอนว่าเป็นคนที่ หันกลับมารักตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วก็รู้สึกถึงความ ที่จะมีสิ่งที่จะประสบความสำเร็จเข้ามาในชีวิตด้วยนะ หน้าที่การงานนะคะ ชีวิตที่กำลังที่จะ อยู่ในช่วงของขาขึ้นนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆกำลังเข้ามาสู่ชาวเมษนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการที่จะได้เข้าไปอยู่ ในสิ่งแวดล้อมที่ดี มีสังคมที่ดีขึ้น หรือสังคมใหม่ๆนะ จะต้องมีการจบจากวงจรอะไรเก่าๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงงาน การจบจากงานเก่าเพื่อไปเริ่มงานใหม่ก็ได้นะคะ การ move on จากสิ่งเก่าๆ สิ่งที่ไม่ดีต่อใจทั้งหลายนะคะ ถ้าจะบอกว่าโอเค ชาวเมษนะ สามารถที่จะ move on นะคะ จากเรื่องราวเก่าๆ ก็คงจะไม่ผิดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ยก็เด่นขึ้นแท่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะใช้เซนส์สัญชาตญาณของคุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวในช่วงนี้ แล้วก็ ในเรื่องของ การที่คุณจะฟังนะคะ เซนส์สัญชาตญาณของตัวเองนะคะ การตื่นรู้ต่างๆ ช่วงนี้เนี่ย ชาวเมษนะ เรียกว่าใครๆก็จับตานะคะ เพราะว่าเป็นที่ถูกตาต้องใจนะคะของคน โดยเฉพาะ คนต่างเพศนะคะ น่าจะมีคนที่สืบส่อง เรื่องราวของชาวเมษด้วยแหละในช่วงนี้นะคะ ที่เกี่ยวข้องก็จะมี ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูน้ำ มีนกรกฎพิจิกแล้วก็พฤษภ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันว่า energy ของใครคนหนึ่ง เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนที่เกี่ยวข้องกับเมษที่สุด Six of Cups Eight of Pentacles Eight of Wands Three of Pentacles นะคะ แล้วก็ Two of Cups Energy ของ คนเก่าๆใครคนหนึ่งที่เขาคิดถึงชาวเมษมากๆนั่นเองนะคะคนที่มีแตกต่าง กับชาวเมษในเรื่องของวัยด้วยนะรักต่างวัยอะไรแบบนั้นนะคะคนที่เคยแบบ มีความเป็นอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนเก่า แฟนเก่าคนรักเก่าอะไรแบบนี้นะคะการที่จะได้หวนกลับคืนมาเป็น energy ของการที่เขาคิดถึงนะคิดถึงแล้วก็ ที่ผ่านมาก็คงพยายามที่จะลืมชาวเมษให้ได้นะคะแต่ก็ไม่สามารถลืมได้พยายามที่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่อยากจะกลับมาพูดคุยนะคะเนี่ยต้องการที่จะกลับมาพูดคุยหาทาง ปองดองนะประนีประนอมคุยกันนะแล้วก็การหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งจากความสัมพันธ์ที่อาจจะเคยมาหายหายผุบผุบโผล่อะไรแบบนั้นแล้วก็อาจจะดูมันไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ นะคะเขาต้องการเริ่มต้นและเขาต้องการ ที่จะคุย ต่อไปนะคะเราจะไปดู สถานการณ์และแนวโน้มให้กับชาวเมษกัน มีสถานการณ์อะไรนะคะ Seven of Swords Page of Swords Nine of Cups Eight of Swords Four of Wands The Hermit Temperance Hangman Ace of Pentacles และ The Devil นั่นเองเราไปดูซิว่ามีใคร ที่สามารถจะเกี่ยวข้องกับชาวเมษได้บ้างนะคะที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกเหมือนว่า จะมีในเรื่องของ ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของชาวเมษนะคะด้วยความรู้สึกรัก ด้วยความรู้สึกโรแมนติกนะคะมีโมเมนต์ดีๆหวานๆที่เขามักจะชอบนำความรักมามอบให้กับชาวเมษนะคะแล้วก็รู้สึก happy เนาะนั่นก็คือธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วทีนี้มันเป็นยังไงนะคะก็มีในเรื่องของ มีอยู่วันหนึ่งอะที่แบบเกิดการแบบนิ่งเงียบขึ้นมานะคะเพราะว่ามีความรู้สึกอึดอัดบางอย่างนะปัญหาที่มันแบบเหมือนหาทางแก้ไม่ได้นะคะเราก็เลยแบบ โอเคอาจจะไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเพื่อที่จะค้นหาคำตอบอะไรบางอย่างนะคะในระหว่างนั้นก็อาจจะมีการขอโอกาสให้โอกาสกันมานะคะเรื่อยๆนะแบบว่ามัน มีหลายครั้งที่ตัดกันไม่ขาดนะคะทั้งที่มีอยู่คนหนึ่งอยากที่จะพยายามตัดขาดไปนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่า สองคนเนี้ย รู้สึกว่าเราเนี่ยโอเค มีความเป็นเนื้อคู่กันนะคะ มีอะไรที่มันสามารถที่จะเข้ากันได้ดีมากๆ มีการใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข แต่ว่าณที่เนี้ยมันดูเหมือนมีปัญหาหลายอย่างที่เข้ามานะคะ อาจจะบางคนเจอในเรื่องของการไม่พร้อมนะคะ เจอคนที่ไม่พร้อมกับเรื่องของความสัมพันธ์ หรือมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นลับหลังไว้ นะ หรือในเรื่องของ ความซื่อสัตย์ รวมไปถึง การที่มีปัญหานะคะ ที่ค่อนข้างที่จะ toxic ที่ทำให้เกิดการนิ่งเงียบขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็ ในระหว่างที่นิ่งเงียบเนี่ย ต่างคนต่างสืบส่องกันอย่างชัดเจน อีกคนนึงเงียบไปมากๆเลยนะ เงียบไปแต่ก็ไปพิจารณาถึงสิ่งที่ได้ผ่านมาว่าเป็นยังไงนะคะ มันให้ผลดีผลเสียกับเราอย่างไร แต่อีกคนหนึ่งก็คือคอยสืบส่องตลอดนะคะ แต่ว่าก็มีอีโก้สูงนะ โอกาสในการที่จะได้กลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันเนี่ยมันมีนะคะ แต่ทุกอย่างมันก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ มีธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ชาวกัน ธนูเข้ามานะคะ แล้วก็มังกรในที่สุดก็ได้ค้นพบว่าอ้าวเราก็ตัดกันไม่ขาดนี่นานะคะ มันยังมีความคิดถึงที่วนเวียนแล้วก็ในที่สุดก็ กลับเข้ามาสู่วังวนเดิมๆนะคะ แล้วก็ความรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันที่ทำให้ต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาร่วมแก้ไขสถานการณ์กันต่อไปนั่นเอง เอาละนี่ก็คือสถานการณ์และแนวโน้มของเมษ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ข้อความในใจจากใครคนหนึ่งที่เขาอยากจะบอก I have so much to say to you ฉันมีหลายอย่างที่อยากจะพูดกับเธอนะ แล้วฉันก็หวังว่าเธอคงจะเข้าใจฉันในเรื่องราวต่างๆ ทุกอย่างที่ผ่านมา เธอรู้ไหมว่าฉันรู้สึกผิดแล้วก็ละอายใจมากๆเลยกับสิ่งที่ฉันได้ทำลงไป เธอรู้หรือเปล่าว่ามีคนที่ อาจจะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของเรานะ หรือมีคนที่แบบไม่อยากให้เราได้อยู่ด้วยกันด้วย ฉันได้กลับมานั่งทบทวนมานั่งถามตัวเองแล้วล่ะว่า ฉันรักเธอไหม ก็อยากจะบอกว่าหัวใจฉันบอกว่า มันรักเธอมากๆเลย เอาละต่อไปนะคะ เราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจ ของ ใครคนนั้น ที่ชาวเมษไม่เคยรู้มาก่อน You and I were too young เราสองคนเนี่ย ยังไม่เติบโตพอนะ หรือว่ายังไม่เป็นผู้ใหญ่หรือยังมีวุฒิภาวะไม่พอก็ตามไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ความคิดถึงมันก็ทำให้ฉันไปเปิดอ่านข้อความเก่าๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้อความที่เคยคุยกันมันก็ วนเวียนอยู่ในหัวของฉัน เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน แต่ฉันก็แอบสืบส่องปรากฏว่าฉันก็เห็นว่าเธอมีความสุขอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีฉันนี่นา หรือว่าเราสองคนจำเป็นที่จะต้องปล่อยกันไปจริงๆ เอาละนี่ก็คือความลับที่อยู่ในใจของเขา เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าเส้นทางแห่งความรักเนี้ย เป็นอย่างไรต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง Inner Child Mirror of Me Divine Timing Divine Union Love Message โอเค ปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะ ก็เป็นในเรื่องของอะไรล่ะ ปมประเด็นในวัยเด็กของแต่ละคนนั่นแหละ ที่มีเป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกันนะคะ สองคนนี้จะมีอะไรที่คล้ายๆกัน แล้วก็เหมือนกับว่าเวลาที่เราแสดงออกไป เขาก็จะมักจะมีอะไรที่สะท้อนกลับมาเสมอ หรือความรู้สึกที่ต่างคนต่างก็มีความรู้สึกต่อกันคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแล้วล่ะที่ ถึงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดนะ ว่าต่อไปนี้จะเป็นช่วงเวลาของการได้กลับมาคืนดียูเนียนกันอีกครั้งหนึ่ง จะได้รับข้อความแล้วนะ ข้อความที่ส่งมาทักทาย ข้อความบอกรักต่างๆนะคะ ที่ชาวเมษจะได้รับ แล้วก็ได้ติดต่อสื่อสารกับใครบางคน ต่อไปเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร ลักษณะความรักความสัมพันธ์นะคะ Reconciliation จะต้องมีการกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง การหวนกลับมานะคะ เพราะว่าอะไร The Devil การตัดกันไม่ขาด การมีแรงดึงดูด ซึ่งกันและกันเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ทำให้ต้องวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะไม่สามารถตัดขาดกันได้ มันมีอะไรบางอย่างที่พอจะตัดขาดแล้วก็ถูกดึงเข้ามาหากันอีกนะคะ แล้วก็แต่มันก็มี toxic เยอะอยู่นะ รักก็ช้ำเลิกก็ช้ำ Freedom Destiny แล้วก็ Passive Aggressive ถ้าบอกลักษณะนะ มันก็จะมีการที่แบบเหมือนเป็นช่วงเวลาที่จะต้องปล่อยให้ได้ไปคิดได้มีอิสระ นะจะได้รู้ว่าโอเคเรายังต้องการกันหรือเปล่า Destiny นะคะเป็นเรื่องของพรหมลิขิต บุพเพสันนิวาสให้ได้มาเจอกันอย่างแน่นอนและ Passive Aggressive เนี่ยเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่อาจจะเรียกว่า Toxic ก็ได้ตรงที่ว่าแบบบางทีก็ใช้ความนิ่งนะคะเพื่อที่จะลงโทษอีกฝ่ายหนึ่ง นะคะ แล้วก็แบบเหมือนกับ ทำให้เกิด บาดแผลในใจกับอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเอง เอาละต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดู Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับชาวเมษบ้างในช่วงนี้ Honeymoon Attraction Deception Engagement นะคะแล้วก็ Romantic Feeling ความสัมพันธ์นี้นะก็ คงจะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ามีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันจริงๆในเรื่องราวของความรักความโรแมนติกเนาะ แต่ไอ้ปัญหาเรื่องของเจ็ดดาบเรื่องของ deception เนี่ยมันก็คือการที่มีอะไรนะคะปิดบังซ่อนเร้นทำให้เกิดปัญหานะอาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้องโอเคแก้นะคะเคลียร์ปมประเด็นตรงนั้นให้ได้ต้องเปิดใจนะคะเปิดเผย ความจริงบางอย่างออกมาเพื่อแสดงความจริงใจให้ได้นะในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ <coughs> คุณถึงจะได้มีโอกาสที่จะได้กลับคืนมาอย่าง มีความสุขนะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ยัง ปัญหาค้างคาใจก็ยังไม่หมดไม่สิ้นไปสักทีนั่นเอง แต่สิ่งที่เมษจะต้องทำนะคะก็คือการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะการที่จะต้องมีความสุขให้ได้ด้วยตัวเอง ในทุกๆโมเมนต์ของชีวิตก่อนเริ่มจากความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะรอบๆตัวเนาะ เพราะว่าสิ่งนี้มันจะเป็นตัวที่จะช่วยนะคะ กระตุ้นทำให้ ชาวเมษเนี่ยนะคะมีความโชคดีในเรื่องของความรักนะคะดึงดูดความรัก ดึงดูดสิ่งดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตนั่นเอง ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูข้อคิด ที่จะให้กับชาวเมษกัน You did all your best คุณทำดีที่สุดแล้วนะ ตอนนี้ไม่ต้องรู้สึกสับสน กังวลอะไรมากมายนะคะ Calm down จงใจเย็นสงบลงนะ Know your worth เพียงแต่ว่าต้องรู้คุณค่าในตัวเอง สิ่งที่คุณวิตกกังวลนะคะ อย่าไปกังวลมาก เพราะว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้น และนี่ก็คือเรื่องราวของชาวเมษ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิล เพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าหารายได้เสริมสำหรับตัวเองก็ได้เช่นกันนะ สามารถ ขอบทเรียนทดลองเรียนฟรีได้นะคะ แล้วก็คอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ ดึงดูดใครคนนั้นเนื้อคู่ให้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดี สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ